อ่ะออกมาได้ประมาณ ห้าสิบโลครับ
โอ้ฟังนั่นบ่ถือเลย
เบรกรถติด
แต่ว่าติดฟังนั่นละลาย
มาอยู่ที่อู่ อู่ช่างสสนั่นวะ
ฮะ
อู
ของของกล้วยช่างกล้วย
โอ้ใส่สุดเต็มที่เลยว่ะ
ช่างกล้วยช่างกล้วย
ช่างกล้วย
ครับคุณโคหลงหนองคายใครจะรับคุณโคหลงหนองคาย
<laughs> อ๋อ
เชิญ
มือขวาคือได้การเนาะ
ไทยยี่สิบบาทสามสิบบาทที่มานะเชิญเลยพี่น้อง มาครับมาใครจะไปครับ
โอ้ใส่หมวกลงทุนใส่หมวกเลยว่ะ
มาครับมาเลย บึงโขลงหนองคายครับมาเลยครับเชิญบึงโขลงหนองคาย มาครับมา
แอดรถเก่าว่ะ
ใกล้ไกลไม่แพงครับบึงโขลงหนองคายหนองคายจากบ้านแพงเป็นร้อยยี่สิบบาทครับผมมา บึงโขลงหนองคายครับพ่อพี่น้องบึงโขลงหนองคาย บึงโขลงหนองคายครับบึงโขลงหนองคายใครมามา บึงโขลงหนองคายครับเชิญเลยบ้านแพงเราก็มียาสูบขายบุหรี่ขายนะครับมาพ่อพี่น้องบึงโขลงหนองคาย พ่ออะไรครับ
พอแล้วป่ะ ฮะ
พ่ออะไรครับ
<laughs> โอ้ถอดเสื้อเลยมา เอาเข้าไปติดตามมั้เนี่ย โอ้มือขวาช่างโอ้ข้างนี้ติดครับ คือ ขับออกมา ได้ประมาณห้าสิบโลนะครับมา ก่อนจะถึงหนองคายเอ้ยมันจะก่อนจะถึงอุดรนะมาจากหนองคายนะครับ แวะมาอยู่ที่ อู่ช่างจันทร์ นะฮะนี่ สอสนั่น เจริญการยางนะฮะก็ มาให้เขาช่วยคลายเบรกโอ้โหมานี่มีแต่ เอฟ ซี เลยนะ เนี่ย เบรกติด สองล้อครับ ล้อหลังนี่ควันกึบเลยรถวิ่งไม่ออกเลยอันนี้ นะ มา ร้านปะยางเนี่ยผมแวะอีกร้านหนึ่งนะก่อน ก่อนถึงร้านนี่แหละ เขาว่าเขาไม่รับคลายเบรกนะ อันนี้ผมก็วิ่งเข้ามาถามก่อนนะว่ารับคลายเบรกไหมนะฮะเขาก็ว่าอ่ะคลายให้ครับ นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ร้านปะยางนี่เขา ปะยางอย่างเดียวเปลี่ยนยางอย่างเดียว <coughs> ส่วนมากนะเขาไม่ค่อยรับคลายเบรก นะฮะแต่มาเจออู่ช่างจันทร์ก็ รับนะเนี่ยกำลังคลายอุดอุดเลยบ่ช่างข้างหลัง
ครับ
ข้างหลังอุดบ่
ครับผม
ไม่
ไม่มีปัญหาเหรอครับ
เอาแต่ล้อหน้าเนาะ
ครับ ล้อหลังใต้ก็อยู่อยู่ครับ
อืม สำนีได้แล้ว ขอให้ฮอดบ้านน่ะ เอาคือว่าใส่หมวก
มันห่อนครับมันห่อน
<laughs> ร้อน
กลับมาผมปกติแล้ว
โอ้สมัยก่อนเขาให้ไว้เป็นเด็กรถอยู่นี่ รายการอยู่นี่แตะก่อน สมือเนี่ย สายทางนี่เก็บเอง คนบ่หลาย แต่ก่อนนี่ต้องมีเด็กรถอะเก็บเงิน สายมุกดาหารมา ขอนแก่นนี่เก็บเองเลยขึ้นไปปุ๊บก็จ่ายปั๊บรถ สมือนี่คนบ่ค่อยหลายรถโดยสาร แม่คันนี้มา เจลบีมาโอบกับโอบแน่นะ หนาตึกเลยแม่ รถพวกนี้ถ้าเซาไซคือได้ตัดเศษเหล็กทิ่มเบิด รถพวกนี้ ขายต่อบ่ได้อะ รถโม้ปูน โอ้ลุ้นน้ำเลยตัว
เจอเลย บ่ค่อย บ่บ่ ค่อย ขับมา ที่หาปี มีมีเจออยู่ เที่ยวผู้ แต่นั้นไปกับเจ๊
ติดอยู่สองข้างนะ ติดอยู่สองล้อมีล้อหน้าซ้าย
เดี๋ยวสองพัน
กับล้อหลังขวา
เจ๊ถือโทรศัพท์
ล้อหลังขวานี่จะหนักหน่อย
ไป
ติดจน
เรื่องพันหนึ่ง ที่ไป
<coughs> ควันขึ้นอ่ะ
ผมมาแต่ ผมมาแต่ไทย ครับครับไทย ผมไม่รู้เลยถาม ถามชี มันเป็นเรื่องบุญด้วยหรอก
อะไร
ผมผมเคย หันที่ถือจับดีๆตำรวจที่บ้านเจ้าของจับ ตำรวจเชียงยืน หันตั้งด้านนั้นเลยเชียงยืน
ขับไปฮอตไตบ่จับเนาะ
ลากรถมากกับสร้าง รถหอยรถมากกับสร้างจับ ไปส่งผมหมอกับขึ้นศาลเนาะ ศาลไม่ดีผมลากรถ
เนี่ยเนี่ยนะ
แล้วรถผิดประเภทของผิดประเภทก็ว่ากันไปหาร้อยว่าอะไรก็ว่ากันไปอันนี้มันจะเอาขึ้นศาลขึ้นศาลตำรวจ แต่แล้วไอ้ร้อยเวรโรงแรมมา แต่รถเจ้านั่งพักจอดอยู่หน้าโรงพักจังหวัดเชียงใหม่ เลยไปหน้าบ้าน้
โอ ย
หน้าวัดเสียงหน้าวัดไหนก็ขอนแก่นครับ ห้าร้อย
ประสบการณ์โชคโชนมึง
แค่นี้แหละ แล้วขับขับนี่ผมเรื่องไปเมื่อกี้ผม
ขาด
บ่ได้ใส่แบบนี้ของผมมัน ส่วนบุคคล
ต้องได้เชื่อมแล้วก็ยิงออก
เราไม่ค่อยถึงจับ พอพอถึงจับปั๊บอย่า
ประสบการณ์ดูจากน็อต <laughs> ว่านะ
โยกไม่ได้มาขับมันตะไคร้แต่ไม่อยู่ร้านตะกี้ขับตลอดลาก แล้วก็ แล้วก็อยู่ร้านเป็นทางลากลากนี่ นี่มันทำไงอยู่ร้าน ครับตลอดแล้วครับตลอด ไม่ค่อยถึงจับ
ก็คือลุ้นนะแน่นะ
ไม่ค่อยถึงจับแล้วครับ
มือขวาในบุนีจะข้างเลยเหรอ ฮะ
ครับ
บนบนีจะข้างไอ้ลูกพี่เลยเนาะ คือล้อเสียบอย่างเดียวเลย
มันบัตรกี่
ฮะ
สมัยตะกี้นี่จับดีเลย เนี่ยเขาว่าว่ามันจับไม่ได้เสีย หลังๆว่าแต่แกเป็นมูกับสอง
ว่าน่ะ เขา
ไม่ค่อยจับ
เอามวน อันซุ่มปลาอย่างหนึ่งท่านนี้เข้าไปปลาอย่างเขาจะไม่ได้ ดีเสียงโด่งดังหัวหนาว
<laughs>
แต่นั่นบ่ลงแม่งกินแค่ลงรถอยู่ดิ
เจอด้านคนเดียว นี่ มันก็บ่ค่อย
ก็โด่งดังนี่เอาหัวหน้า
บ่ค่อย คุณหันคุณหันมาแต่ละนอกเนี่ย ก็เจอด้านที่สามร้อยยอด มากับตัง แรงมากเลยเป็นไรกันถึงจับเพราะว่าไปเขาอยู่ ตอนมันทั้งหนามันติดโลโก้รถทะเบียนนะ มาหอดเขาแบบไปเขาไป อันเขาแถวสระบุรีก็เป็นรถโรงงาน
โอ้แตก
เดี๋ยวว่างมาแถวสระบุรีมาเดี๋ยวแม่เพื่อนเลยรถโรงงาน ทำเลย อะไรมาเขาก็ดีใจนะเพราะว่าสิบ่ค่อยมีด่าน จาก จากโคราชมาบ่ค่อยมีอาจจะมีแต่อยู่ แต่มีดีที่อยู่แถว รถสูง ครับ
จนขิวเนาะ อืม
ไปไป
นี่บ่ายสามครึ่งแล้ว ถึงกี่โมง วันนี้ อ่ะก็ คันนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ เรื่องระบบน้ำนะ น้ำไม่ดันนะฮะเครื่องก็มีไออยู่นะฮะว่ารุ่นนี้มันนานแล้วนะฮะ <laughs> เครื่องรุ่นนี้ เอาใครอยากสนใจนะฮะรถยางแตกยางรั่วเส้นนี้นะฮะเส้นหมายเลขสอง นะฮะ ก่อนเข้า อุดรนะครับก็แวะเข้ามานะยางแตกยางรั่วบริการนอกสถานที่ นะของอู่ช่างจันนะฮะ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะฮะ นี่ ศูนย์แปดสี่หกศูนย์หนึ่งเจ็ด ห้าเก้าสอง